จากจุดที่ผมอยู่ เดินไปถึงจุดขึ้นรถก็ประมาณสองกิโลเมตรนะ ก็น่าจะใช้ระยะเวลาเดินพอสมควรเพราะว่า มันก็สองกิโลแล้วมันก็ขึ้นเนินด้วย นะครับ วันนี้ก็รู้สึกเพลียๆนะเพราะว่า เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่า มันร้อนนะเป็นห้องพัดลมจริงๆอากาศข้างนอกเย็นนะผมออกมา สัมผัสอากาศข้างนอกดูตอนกลางคืนอากาศเย็นแต่ว่า ในห้องกลับร้อนซะงั้น นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ไม่มีคนอยู่ ไปไหนกันหมด
มึงสิไปบ่อนใดอีก
สิไปเวียดเอ้าสบายดีไอ้
เออจั่งใด
<laughs> สวัสดีตอนเช้า
เออ
มาซื้อน้ำ
ซื้อน้ำบ่
แมนสิไปพูดละ
สิย่างเอาบ่หรือให้ไปส่ง
ย่างไปก็ได้ดอกเก่งเก่งใจไอ้
ว่า
เมื่ <laughs>
โอ้เป็นหยัง
อวานก็พาผมไปกินข้าวแล้ว
ออกกำลังกายบ่
แมนได้คอยย่างไปก็ได้เพราะว่ารถมันสิบโมงพูดดอกมีเวลาหลายอยู่
เออ
ผมก็ว่าจะเดินไปแหละแต่ว่าพี่ชายก็คะยั้นคะยอจะขอไปส่งนะเอา เอาตามใจพี่กันแหละไป พี่อนุชา จะไปส่งผมที่จุดขึ้นรถนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณ พี่อนุชาผ่านคลิปนี้แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า ถ้าใครผ่านมาเมืองหลักซาวก็ไปอุดหนุนพี่แกได้นะแกขายของชำอยู่ อ่า ออกจาก สี่แยกไฟแดงหลักซาวไปไปทาง เวียงจันทร์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับอยู่ซ้ายมือ นะใครมาก็อุดหนุนพี่แกได้พี่แกหน้าตาหล่อๆนี่แหละ ผมเสียค่าน้ำมันให้เด้
อ่าบ่เป็นหยัง
เอาได้เถอะ เอาค่าน้ำมันเนาะ
บ่ได้ละ
ฮะว่าไว้เลยดิ
เออบ่บ่ตลาดก็ได้ละ
โอเคไอ้ขอบคุณเนอะ
เออโอเค
ครับครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับขอบคุณครับ เมื่อคืนผมหิวข้าวแล้วผมก็เลยเดินออกมาซื้อขนมกินที่ร้านแก แกก็เลยบอกว่าหิวข้าวเดี๋ยวพาไปกินข้าวแกก็เลยขับมอเตอร์ไซค์พาผมไปกินข้าว ที่ตลาดนะ เมื่อคืนผมบอกแกไว้ว่าเดี๋ยวตอนเช้าผมจะเดินไปเล่นด้วยก่อนผมกลับพอเดินไปก็ไปเจอลูกชายแก ไม่เจอแกหรอกสักพักแกเดินออกมา ก็เลยบอกแกว่าผมกลับก่อนนะแกบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่ง <laughs> ตามใจแกนะ ใจดีนะครับแกใจดีคนลาวใจดี ตอนนี้เวลาแปดโมง แปดโมงตรงนะครับก็เขาบอกว่ารถอีกสักหน่อยก็มานะประมาณเก้าโมงเก้าโมงกว่านะก็เป็นครั้งแรกครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะที่ผม อ่ามีโอกาสได้เข้าเวียดนามนะครับผมยังไม่เคยเข้าเวียดนามสักครั้งเลย นะครับ ก็ คิดว่ามันคงจะ แปลกใหม่สำหรับตัวเราดีเนาะ นี่ก็เป็นรถคันที่เราจะ ใช้บริการไปที่เมืองวินนะครับ เป็นรถของทางฝั่งเวียดนามเขา ซึ่งเข้ามารับผู้โดยสารฝั่งลาว ค่าโดยสารก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ จากหลักซาวไปเมืองวินแค่ร้อยกว่ากิโลเมตรเอง แต่ค่าโดยสารสามแสนกีบสามแสนกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบห้าร้อยอ่ะสี่ร้อยกว่าบาท เอาเรื่องเหมือนกัน แต่มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นบริการข้ามแดนด้วยแหละรถมันต้องข้ามแดนมันก็เขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรของเขาอะนะในส่วนของคนขับก็เลยจำเป็นจะต้องเก็บค่าโดยสารที่แพงขึ้น เดินทางไปเมืองวินกันต่อนะครับ มีตั๋วยืนแล้ว <laughs> วันนี้น่าจะเป็นวันที่ผู้โดยสารเยอะเป็นพิเศษ มั้งนะ เพราะว่าถ้า คนเยอะอย่างนี้ทุกวันจริงๆน่าจะเป็นมินิบัสแล้วแหละน่าจะเป็นรถบัสเล็กแล้วไม่น่าจะเป็นรถตู้ อารมณ์เหมือน นั่งรถตู้แถว อนุสาวรีย์ <laughs> ถึงด่านน้ำพร้าวแล้ว เราจะต้องลงไปทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเข้าไปในเวียดนามไม่ได้ เราก็ ทำการ ประทับตาออกจาก สปลาวนะครับ ทีนี้ก็เหลือจะต้องปั๊มปั๊มปั๊มเข้าเวียดนาม ขับมาอีกแค่ไม่ถึงกิโลก็มาถึงด่านเวียดนามนะครับ อยู่ติดติดกันนะ ทำไมมนุษย์โลกถึง ทำสิ่งที่เรียกว่าพาสปอร์ตกับวีซ่ามา เพื่อที่จะต้องขออนุญาตไปไหนมาไหน โลกนี้มันมีเจ้าของด้วยเหรอ <laughs> คิดไปบางทีก็แปลกเหมือนกันนะ เรียบร้อยนะครับ ผมไปสแตมป์พาสปอร์ตฝั่งเวียดนามแล้ว มีเรียกเก็บค่าธรรมเนียม ห้า ห้าหมื่นห้าหมื่นดอง ไม่รู้กี่บาทตอนนี้ <laughs> ยังงงอยู่ แต่ว่าจุดสังเกตคือเขาสแตมป์พาสปอร์ตให้ผม ในหน้าสุดท้ายนะครับ หน้านี้ เขาจะไม่สแตมป์หน้าแรกๆ เหมือนกับที่ไทยลาวหรือประเทศอื่นๆนะ สแตมป์หน้าสุดท้าย แล้วก็วันที่ใช้ปากกาเขียนเอา แต่ผมก็ถามย้ำอีกทีว่าอยู่ได้ในเวียดนามเนี่ยได้อีกกี่วัน เขาบอกว่าได้สามสิบวัน ก็ตรงตามที่เขาบอกแหละ หมดวันที่สองเดือนเจ็ดก็คือวันที่สองเดือนหน้า โอเค เข้ามาใน เวียดนามได้โดยสมบูรณ์นะครับ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เหนื่อยเรื่องเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไร แต่ใหม่ๆมันก็ต้องปรับปรับตัวบ้างนะเป็นธรรมดา ทีนี้เราก็จะมุ่งหน้าไป ที่เมืองวินนะครับ ซึ่งอยู่จากจุดที่ผมอยู่ก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตร น่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงก็น่าจะถึงประมาณบ่ายสองนะ จากตามที่ผมสอบถามข้อมูล ก่อนที่จะขึ้นรถ
Rỉnh mình quật nằm tám cái cửa khẩu.
ผมรอเขากินข้าวก่อน พวกพี่ๆ ที่มารถตู้ด้วยกันเขากินข้าวนะ น่าจะสักพักแหละ เวียดนามร้อนกว่าที่คิดนะ ร้อนเลยแหละ อากาศร้อนอารมณ์เมืองไทยเลย เดือนนี้เดือน มิถุนายนนะครับ แต่ว่าทาง เวียดนามเขาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะ เกี่ยวข้าวที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะเป็น นาปรังนะ คงจะทำมากกว่าหนึ่งครั้งต่อปี
Một người à?
I don't know, I say English.
Hà Nội.
Yeah.
Ok.
Là một người.
Ok, gì?
Uh, sorry, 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 sorry. I, I, I go.
Company khách uh, hotel.
I see in my phone. I see in my phone. I book it in my phone.
Rồi. Rồi.
Yeah. Sorry.
ตรงที่ผมอยู่ก็เป็นสถานี ขนส่ง นะครับอยู่ด้านในก็จะเป็นที่สำหรับ ไปขึ้นรถต่อไป เมืองอื่นๆในเวียดนามนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมยังจะยังไม่ไปไหนหรอกผมจะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนเพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมหมด ผมต้องการดูข้อมูลว่า แถวนี้มัน มีอะไรยังไงให้ไปพักที่ไหนได้นะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ มีพี่วินมอไซค์ ก็เหมือนกันแหละสไตล์เหมือนบ้านเราแหละ เราลงจากรถบัสเขาก็จะมา ถามว่าจะไปไหนจะไปส่งอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่ว่า ผมก็จะยังไม่ใช้บริการนะเพราะว่าขอผมดูข้อมูลของผมก่อนว่า ผมจะไปไหน นะครับ มีเรื่องจะบ่นอยู่นิดนึง นั่งรถตู้มาเมื่อกี้คนเยอะ คนเยอะก็เป็นธรรมชาติไม่มีปัญหามันก็ลำบากบ้างอะ แต่ว่าผมสงสัยมากเลยว่าทำไมโชเฟอร์เนี่ย ขับมาเนี่ยสามารถฟังเพลงได้เพลงเดียวสี่ชั่วโมงเต็มเต็มฟังเพลงเพลงเดียวสี่ชั่วโมง
You Philippines?
No Thailand
Thailand.
Yeah. ผมกำลังจะเดินทางไป สักที่หนึ่งในเมืองวิน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน ผมรู้เพียงแค่ว่ามันเป็น โรงแรมโรงแรมหนึ่งที่มีราคาถูกแล้วก็อยู่อยู่ใกล้ชายหาดนะครับ ซึ่งมันอยู่ห่างจาก สถานีขนส่ง ที่ผมนั่งอยู่เมื่อกี้ประมาณ สิบหกกิโลเมตร ผมใช้ Grab Bike นะ ซึ่งค่า Grab Bike อยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ดหมื่นดองประมาณสักไม่เกินร้อยอ่ะแปดเก้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแหละ Sir
Việt.
What's your name?
Việt.
Yes.
Việt.
A name? Yes.
Việt.
<laughs>
À, Việt Nam, Việt Nam, Việt.
Yes. Ah. My name is Kampon.
Ờ,
Yes, from Thailand.
Ờ, Thailand.
Yeah, yeah. I use the bus for to Vietnam. พี่วิน แกชื่อ มิสเตอร์ Yes นะครับ มิสเตอร์ Yes จริงๆแหละแกบอกงั้น มุย มุย Hotel. Yes. Here here here. มุย
Oh, oh, okay.
Ah, how much? I give you eighty.
Okay, thank you.
Yes.
Thank you.
You are good driver. Thank you, man.
Không phải Thùy Dung đâu, khác khách mới đến khách này đến nhưng mà cùng là khách đặt trên app đấy.
เมื่อกี้ผมมาถึงโรงแรมแล้วก็ไปคุยกับ เจ้าหน้าที่นะว่าค่าห้องเท่าไหร่ แต่ผมเช็คมาก่อนหน้านี้แหละว่าในแอปมันสองแสนแปดหมื่นดอง แต่ว่า มาถึงหน้าเคาน์เตอร์ก็เลยถามว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกสามแสนห้า ผมก็เลยบอกว่าขอราคาเดียวกันกับในแอปได้ไหม เขาก็เลยโทรหาน่าโทรหาเจ้าของแหละถามว่าเป็นคนประเทศไหนอะไรเงี้ยทำไมขอราคานี้ผมก็บอกว่าถ้าไม่ได้ผมก็จะนั่งทำในแอป สุดท้ายก็ก็ให้ สองแสนแปด โดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องนั่ง booking ในแอปนะครับ สองแสนแปดเป็นเงินบาทเท่าไหร่เหรอ เอาสิบสองไปคูณ แล้วหารด้วยพันไม่ใช่ดิหารด้วยหมื่น ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาท ประมาณนั้น ให้ดูห้องดีกว่าว่าห้อง สองแสนแปดมันมันถูก มันถูกในในความคิดของผมแล้วมันมีอะไรบ้างนะ มันก็มีแอร์ สองเตียงนะ สองแสนแปด ตู้เย็น ห้องน้ำเป็นไงวะ อ่ามันก็โอเคนะสามร้อยกว่าบาท แล้วก็อยู่ใกล้ชายหาดแค่สองร้อยเมตรอารมณ์แบบพัทยาแหละแต่ว่าราคามันคงจะไม่ใช่แบบพัทยานะ ที่นี่ถูกกว่า นะครับผมก็เลือก ที่ถูกกว่าเพราะว่างบมันน้อยนะครับ <laughs> ข้างหลังผมก็คือ มหาสมุทรทะเลจีนใต้นะครับ ก็เป็นอ่าวอ่าวหนึ่งของประเทศเวียดนามนี่แหละแต่ว่าก็เป็นบริเวณ ของมหาสมุทร ทางด้านทิศใต้ของประเทศจีนซึ่งประเทศไทยเราเรียกว่า ทะเลจีนใต้นะครับ เป็นครั้งแรกของผมนะที่ผมได้มาสัมผัส ทะเลจีนใต้แบบจริงๆ แต่ก่อนผมก็ดูในแผนที่แผนที่โลกแผนที่ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสออกมาเจอจริงๆสักทีนะครับ ดูเหมือน อากาศจะ ครึ้มๆนะถ้าบ้านเรา คนก็ อาจจะไม่ลงเล่นน้ำเยอะขนาดนี้ แต่แต่ผมคิดว่าที่นี่น่าน่าจะเป็นปกติของอากาศที่นี่นะ น่าจะครึ้มซะส่วนใหญ่ แม้มาถูกเวลาซะด้วย เดินมาตอนที่เขากำลัง จะลงไปไดหมึกพอดี แต่ แต่ละคนก็ต่างกุลีกุจอเอาเรือ ของของตัวเองที่อยู่ด้านบน เข็นลงมานะครับ แป๊บเดียว ลงมาเยอะแล้ว ดูคนเวียดนามเขาทำงานทำมัดทำแมงนะที่นี่ แต่ละลำมันก็จะมีเครื่องปั่นไฟแล้วก็หลอดไฟ แล้วเรือก็ใช้เครื่องยนต์ด้วยนะ ขับออกไป ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าใครเป็นคนออกแบบเรือชนิดนี้ หน้าตาแปลกๆนะผมไม่เคยเห็นเรือลักษณะแบบนี้มาก่อนเลย ไปแล้ว
Ông nói thì cái là anh là đi bắt cá phải không? Là đi bắt cá phải không? Uyên là đi bắt mực. Uyên vẫn điện học được hai chữ thôi thầy. Vẫn được học hai chữ đây. <laughs>
ไปแล้ว บนยอดหินก้อนที่อยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับผมลืมชื่อไปแล้ว บันไดอย่างหนา หนาที่แปลว่าแต่ละขั้นต้องก้าวเยอะ <laughs> หัวเขายิ่งไม่ดีอยู่ เห็นเรือครึ่งวงกลมตรงนั้นไหมครับ นั่นเป็นเรือที่ออกมาจากทางด้านข้างเมื่อกี้นะครับ ก็ออกสู่ทะเล ไปไกลไกลมากๆก็เห็นนะครับเห็นอยู่กระจายเต็มในท้องทะเล มันเป็นเรือไดหมึกนะครับผมถามชาวบ้านแต่ผมก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าเวลาเจอคลื่นลมแรงๆมันจะเป็นยังไงนะ แต่มันก็คงจะโอเคแหละไม่งั้นเขาก็คงไม่ใช้เรือลักษณะนี้กันมาแล้วเนอะ เราลงไปดีกันดีกว่า น่าจะ น่าจะหิวแล้วแหละ Very good Good for the sea ซินเจ้า <laughs> ลักษณะทางกายภาพของคนเวียดนามก็จะ คล้ายๆกันกับคนไทยแหละ รูปร่างก็ไม่เล็กไม่ใหญ่พอๆกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นได้ก็คือผิวนะ พวกเขาจะสีผิวใกล้เคียงกันมากนะก็จะคือจะเป็นผิวออกเหลืองๆนะครับ สีผิวเนี่ยจะไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมาก อย่างไทยเนี่ยก็จะมีคนขาว คนออกค้ำๆคน ผิวเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าที่นี่สีผิวของแต่ละคนเนี่ยจะใกล้เคียงกันมาก จะมีน้อยนะที่ผมจะเจอคนผิวเข้ม ถ้าเป็นคนผิวเข้มก็จะออกคล้ายๆกับคนกัมพูชาเลย จะเข้มแบบนั้นนะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนผิวเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะหน้าออกจีนๆหน่อย แต่จะไม่ออกจีนมาก
Oh, okay.
โอเค <laughs> ผมไปซื้อ ขนม ร้านภรรยาของเขาอยู่ข้างหลังนะครับ พี่ชายแกก็ อัธยาศัยดีนะแกพยายามพูดภาษาอังกฤษกับผม แกบอกว่าแกกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ ก็เราก็สื่อสารกันด้วยภาษามือบ้าง เบงเบา เบง เบา
Bánh bao,
เบง เบา
bánh bánh cuốn,
เบงกวน
bánh cuốn. Yes, bánh cuốn,
เบงกวน
bánh bao,
อืม
bánh cuốn, bánh bao,
เบงเบา
Hai. Bánh cuốn.
เบงกวน
Yes.
No. Um
Đây. Yes.
for the fish the fish
Hey.
อ่า อ่า
Yes. Đây, đây, đây.
อืม
Yeah, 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 yeah. Yes. Okay. No. Đây ra thôi.
ไปแล้วพี่ชาย เมียแกขายขนมนี่แหละ อยู่ตรงนี้ แกก็พยายามพูดกับผมนะ แต่ว่าเราก็พูดกันคนละภาษา อย่างว่าแหละ ธรรมดาแหละไม่เป็นไร คุยกันน่ะ ผมก็ยิ่งอยากคุย ฝนตกแล้วไปดีกว่า วันนี้ก็ ค่ำแล้วคงจะต้องพักผ่อนเอาแรงนะครับเพื่อที่จะไปฮานอยในวันพรุ่งนี้